สวัสดีครับมาพบกับกินแดกแหกกฎนะครับ วันนี้มาขอท้าขอลองในวัยเด็กย้อนอดีตหน่อย ในวัยที่เฮียนอยู่ที่ ลำปางนะครับ แต่ก่อนอ่ะ ต้มมาม่ากับเพื่อนซื้อมาม่ามา6ซอง ซื้อมา6ซองปุ๊บต้มปุ๊บ แล้วพอดีเพื่อนอ่ะใส่ผักใส่อย่างมดอ่ะไข่แหมเพื่อนมันมีธุระ มันไม่ได้กินตัว ผมก็เลยแบบเสียดายมันอ่ะมาม่า6ซองอ่ะ ก็เลยลองกินดู กินแล้ว ปรากฏว่ามันกินได้ครับ6ซองผมก็กินผ่านมาแล้ว6ซองแต่บอกว่าตอนเนี้ยจะกินได้อยู่ก่อแต่อาจจะแบบมีใครเชื่อก็ได้ว่ามันกินได้6ซองจริงๆหรือว่ามีคนกินได้ หรืออาจจะมีคนกินได้ จริงๆก็ได้วันนี้ผมก็เลยมาลองดูแหมกำแต่ผมจะต้มแค่5ซองแต่ผมคิดว่าผมกลัวผมจะบ่ไหว5ซอง มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ5ซอง5ซอง แล้วก็ไข่แหม2แกน มาลองท้าแล้วลองดูครับเดี๋ยวไปดูผมต้มแล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูครับว่าผมกินมดก่อนนะครับใครกินมดนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับมาสู้กันโอเคครับผมไปดูกันครับ โอเคครับ นี่ใส่ต้มไปเลย 2 3 4 5มานี่เมนูมาม่าทั้งบ้านเลยเช้านี้โอเคครับเดี๋ยวต้มเสร็จดู โอเคครับผม5ซองก็บะลวกนักลวกหมื่น ปอดโทเสี่ยงเนี่ย ใส่นี่ปุ๊บ โอ้ ผลจ่วยมีไหนอะ ครับตักไปเรื่อยๆ5ซอง เยอะมาก ดู โอ้ตายแล้วเว้ยอีเสี่ยงเนี่ย ใส่น้ำน่ากลัวมันแบบ กินมาหมด มาแบบแห้งๆหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำเพื่อเป็นน้ำซุปหน่อยนิดหน่อย เต็มหม้อครับผม เดี๋ยวโกนก่อนแป๊บหนึ่ง มาครับ5ซอง ดูครับใส่กระมังมาเลย ยังร้อนๆไข่2แกนจะมดก่อน จะมดหรือเปล่า โคตรฮ้อนเอาซัดก่อนเลย จิ้มน้ำก่อน เก็บหน่อย อันนี้ซองเดียว มาฮ้อน ขอไปเอาน้ำมาเติมหน่อย มันเค็ม น้ำมันหน่อย อย่าไปกินน้ำมันนะ เที่ยงก่อน ยมน้ำหน่อย ถ้าเค็มมาหน่อย โอ้ ปลาท้อ ได้กำนี้เลย เคยกินสองซอง ใช้เวลาน้อยเดียว ใช่ จะขายอย่างหมดป่ะฮะ แล้วก่อนนี่มันใส่ผักบุ้งเนี่ยรู้ป่ะ กล้ากินสองคนอ่ะ ซอง 4 บาทอ่ะ มาม่าซอง 4 บาท มาม่าซอง 4 บาท อยู่หอพักเฮียนหนังสือ ต้มมาม่า เก็บผัก เนาะ ส่วนมากเขาอยู่หอ ส่วนมากเขาอยู่หอกันจะแบบ จะกิน ไม่พอพี่ ไม่พอพี่เสียงอะ ลองนะครับพี่ จ๋ำได้เลย เฮียนตี้ลำปาง หกซองบ่เคยลืม เล่าใผฟังเขาบ่เจื้อ แต่ก่อนตั๋วน้อยเดียวผอม มา 55 ละ เดี๋ยวนี้จะ 90 ละ ยืมอ่ะ ตัวกรอบแล้วมั้ง ไข่ยำมะตูม เพิ่มนี้ อาจจะเมินหน่อยผมใช้เวลาทำเวลากินด้วยถ้า5 ซองใช้เวลากิน แต่ จะกินให้เร็วสุดแต่ว่าน้อยเดียว หมดอยู่ นี่หมกเครื่องต้องอ่ะขอน้ำมา ลื่นฝืด แต่ว่าผมกินเหงานะ ลอง บางคนก็ต้มมากซองเดียว มันเหมือนแบบอิ่มอ่ะ ถ้าต้มสองซองสองซองก็กัดอ่ะ สองซองกับแบบเตี้ยงอ่ะบางคนนะ แต่บางคนอาจจะกินได้ อาจจะมีคนกินได้มากกว่าผมก็ได้ถ้าใครกินได้มากกว่าผมนะมาแล้วครับท้าแข่งกัน นี่ใครกินที่สอง แต่แบบ หมด5 ซองผมว่า6 ซองก็น่าจะหมดอยู่ แต่กล้องเข้ามาดูใกล้ครับ ยกขึ้นมาเลย ยกมาประมาณก็ ว่าหมดแล้ว หมดจริงๆก่อน หมดจริงๆ 6 ซองก็ได้หมดอยู่ หมดแล้วครับ เหลือก็เป็นน้ำเป็นน้ำหน่อยเดียว นี่เป็นเส้นนะจ๊ะ หามากัดก่อน ก็ประมาณ 90% นะ เดี๋ยวลองท้าครับท้าใครที่กินได้หนักกว่านี้นะครับลองมาครับเราจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆว่ามันจะกินได้แต่ก่อน มันทำได้ก่อนแต่ผมก็ทำให้ดูว่า แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ งบบ่ค่อยมี โฆษณากับเข้า แล้วทำเมนูที่ประหยัดที่สุดนะครับ ถือว่า ผ่านนะครับ5ซอง เดี๋ยวมีปล่อยมันหายไก่ก่อนจะลอง6ซองถึง7ซองดูผมกันหรือว่าไผ่ทำได้เดี๋ยวไผ่ทำได้หนักกว่านี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจคอมเมนต์ด้วยนะก็ดี เป็นกำลังใจให้ตัวนะครับ อย่างใดก็ มื้อนี้มาม่า5ซองนะครับถือว่าสุดยอด